ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาสมาชิกนะมา คำนวณสูตร3ตัวบน ตรงๆเน้นๆให้สมาชิกนะครับเป็นสูตรใหม่คำนวณลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกสำหรับสูตร คู่ชุด3ตัวบนตรงๆนะฮะหลักร้อยจะเป็นสูตร2ตัวมา1ตัวหลัก10จะเป็นเลขตัวเดียวหลักหน่วยบนจะเป็นเลข2ตัวมา1ตัว ครับจับคู่ชุดในแต่ละงวดก็จะได้4คู่ชุดแบบนี้นะครับ ถ้าสมาชิกชอบสูตรใหม่ก็จัดไปนะ ครับ ถ้าชอบสูตรใหม่ก็จัดไปอันนี้ลงให้เป็นงวดแรกนะเป็นสูตรใหม่นะสมาชิกนะ ครับขอย้ำเตือนว่ามันเป็นสูตรใหม่เพิ่งคำนวณลงให้เป็นงวดแรกฉะนั้นสมาชิกพิจารณาเอาเองนะถูกผิดผมทำตามสูตร นะเป็นสูตรใหม่นะย้ำเตือนนะครับ อ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับ <coughs> ช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดผมกราบขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้อ อ่ะ <coughs> ก็วันนี้ว่างๆนะสมาชิกนะวันเสาร์ นะครับใครที่หยุดไม่ได้ทำงานหยุดอยู่กับบ้านนะครับก็ เข้ามานะครับรับชมนะสูตร3ตัวบน เน้นๆนะครับช่องแอดทรนักคำนวณได้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านที่ให้การติดตาม ด้วยดีเสมอมานะครับ กราบขอบพระคุณจากใจจริงๆนะฮะที่ติดตามทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ คลิปนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่นะเพราะเมื่อวานนี้โอ้โหนะครับอากาศฝนนะครับพายุเข้า นะครับตากฝนนะสมาชิกนะตากฝน นกกรงนกที่ทำไว้ปิวเลยนะสมาชิกนะต้องไปตากฝนทำนะฉะนั้นก็เสียงอาจจะแหบแห้งไปหน่อยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกนะครับ เอามาดูกันฮะสมาชิกนะมาดูกัน สามตัวบนนะครับ เอามาดูงวดแรกนะครับงวดแรก สูตรหลักร้อยบนได้2ตัว5ได้8กับ0หลัก10บนได้ตัวเดียวเลย7หลักหน่วยบนได้1กับ3จับคู่ชุดฮะ จับคู่ชุด871 873 071 073นะครับพนก873หลักร้อยก็8 7 3มา เนี่ยเข้าชุดนี้เลยครับ เข้าชุดนี้สมาชิกนะ ถูกเป็นงวดที่1นะครับถูกงวดที่1 <coughs> ตามสูตรนะครับ ชอบก็ค่อยนำไปพิจารณาเอาเองเด้อสมาชิกเด้อ นะ <coughs> ถ้าไม่ชอบนี่ก็มองผ่าน มาต่อกันงวดที่2ครับงวดที่2หลักร้อยบน2ตัวได้9กับ1หลัก10บนตัวเดียวได้เลข0หลักหน่วยบน2ตัวได้7กับ9ครับ จับคู่ชุดได้4คู่ชุดได้907 909 107แล้วก็109พนออก907ครับ ก็9 0 7นะครับตัวนี้ ชุดนี้907ถูก สูตรใหม่แกะกล่องนะสมาชิกนะสูตรใหม่แกะกล่องคำนวณลงให้เป็นงวดแรก นะถามใจตัวเองว่าชอบไหมเด้อถ้าชอบก็ค่อยจัดไปถ้าไม่ชอบมองผ่านครับงวดที่ <coughs> 4สูตรหลักร้อยบน2ตัวได้9กับ1ร้อยบนได้9กับ1 10บน0ตัวเดียวหลักหน่วยบนได้4กับ6จับคู่ชุดก็จะได้4คู่ชุดนะครับ งวดที่3นี่ได้904 906 104แล้วก็106นะครับผลออก906ก็ หลักร้อยนะเลข9หลัก10เลข0หลัก10เลข0หลักหน่วยเลข6ครับ <coughs> ก็เข้าคู่ นี่ฮะ906นะที่906ออกครับ ถูกเป็นงวดที่3เอามาต่อกันงวดที่ ผ่านมานะครับก็คืองวดที่4ย้อนให้ดู4งวดนะครับ งวดที่4หลัก ร้อยบนได้0กับ2หลัก10บนได้เลข1ตัวเดียวหลักหน่วยบนได้7กับ9นะจับคู่ชุดได้4คู่ชุดนะฮะ ก็017 019นะ027 029 อะไร027มาจากไหน เลข2มาจากไหน หลัก10มันเลข1ตัวเดียว นี่ก็แปลกลืมเลยนะสมาชิกนะโทษที อันนี้ผมขอเขียนทับไปกันเลยกัน มันเป็นเลข1นะเลข1ตัวเดียวหลัก10มันจะมีเลข2มาจากไหนอีกนะ เลข1นะสมาชิกนะเลข1ครับ ตายเลย <coughs> ไม่สวย แต้มสักหน่อยหนึ่ง นี่ฮะหลัก10มัน เลข1ตัวเดียวนะอันนี้ผมไปเขียนเลข2โทษทีนะสมาชิกนะ โทษทีฮะ ก็ หลักร้อยนะก็มาที่เลข0หลัก10 1หลักหน่วยก็9มันชอบมาเนี่ยมันชอบมาเฉียงแบบนี้เนี่ย นะ มันชอบมาแบบนี้ จาก4งวด3งวดมาแบบนี้เลยแนวนี้เลยนะครับ ก็สมาชิกก็พิจารณาเอา ครับ ก็เข้าคู่019 017 019 เอายังผิดอยู่นะสมาชิกนะ อันนี้มันเลข2นะสมาชิกนะอันนี้เลข2หลักร้อย2ต้องมาอยู่นี้219 217ตาย เขียน2ครั้งยังผิดอีกนะนี่ ตามนี้นะสมาชิกนะนี่นะ ต้องหลักร้อยเลข2อันนี้เลข0หลักร้อย นี่ ถึงจะถูกนับ <coughs> ก็เข้าที่คู่ชุดนี้019เข้าคู่ชุดนี้นับ019ปากกางงเลย ทำไมปากกามันเป็นจังอี้จังอี้ <coughs> ปากกาไม่ออกไม่ชัดไม่ชัดไม่เจนเลยถูกฮะงวดที่4เอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะสมาชิก ไปดูกันนะครับวิธีทำ นะฮะวิธีทำมาดูหลักร้อยกันก่อน ไฟมันกระพริบหรือเปล่าสมาชิก รู้สึกว่าไฟมันจะกระพริบกระพริบยังไง เอามาดูหลักร้อยฮะ หลักร้อยนำหลักหมื่นบวกกัน หลักหมื่นหนึ่งครั้งมาบวกหลัก10บน1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข7คงที่ ก็จะได้หลักร้อย2ตัว4บวก1ลงท้ายเลข5 5บวก2ก็ได้เลข7 7บวก6ลงท้ายด้วยเลข3 3บวก6ลงท้ายเลข9 9บวก7ก็ลงท้ายเลข6ฮะ ตำแหน่งแรก6บวกขึ้นไป2ก็เลข8หลักร้อยนะฮะได้เลขคู่ได้6กับ8นะหลักร้อย มาดูหลัก10กับหลักหน่วยกันบ้างหลัก10ฮะวิธีทำ นำหลักหมื่น1ครั้ง บวกหลักหน่วยบน1ครั้งบวกหลักหน่วยล่าง1ครั้ง บวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วย เลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยสำหรับหลัก10บนตัวเดียวนะฮะ บวกกันดู4บวก9ลงท้ายเลข3 3บวก5ก็ได้8นะครับ8บวก5ลงท้ายเลข3 3บวก0ก็ได้3 3บวก0ก็ได้3 3บวก7ลงท้ายเลข0 0บวก7คงที่นะครับก็จะลงท้ายเลข7หลัก10บน7ตัวเดียวนะ เอามาดูหลักหน่วยบนกันบ้างวิธีทำนำหลักแสน1ครั้งมาบวกหลักหมื่น1ครั้งบวกหลัก10ล่าง1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายกันที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายกันที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข9คงที่ บวกกันดู8บวก4ลงท้ายเลข2 2บวก6 ลงท้ายเลข8 8บวก6ลงท้ายเลข4 4บวก8ลงท้ายเลข2 2บวก9คงที่นะครับก็จะได้เลข1นะ1บวกเพิ่มไป2ก็เลข1บวกเพิ่มไป2ก็ได้เลข3ผิดอีกแล้ว <laughs> นะครับ ก็ได้เลข1กับเลข3นะสมาชิกนะงวดนี้หลักหน่วยบนนะ2ตัวมา1ตัวได้1กับ3นะครับ <coughs> เป็นที่เรียบร้อย แคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะ อันนี้หลัก10กับหลักหน่วยบนนะอันนี้หลักร้อย แคปสูตรไว้เรียบร้อยเอาไปเติมฮะสมาชิกงวดนี้ นะ หลักร้อยนะ6กับ8นะฮะหลัก10 7ตัวเดียวนะ หลักหน่วยก็คือ1กับ3จับคู่ชุดได้4คู่ชุดนะครับก็จะได้ 6 7 1นะ6 7 1 6 7 3 8 7 1แล้วก็8 7 3อ่ะ4ชุดนี้นะถ้าชอบจัดไปถ้าไม่ชอบมองผ่าน นะครับ งวดประจำวันที่ 16/5/66 ขอบคุณนะที่ติดตาม รับชมคลิปทุกๆคลิปจนจบและให้การสนับสนุนช่องแอดทอน นะนักคำนวณด้วยดีเสมอมา สมาชิกชอบก็คอยจัดไป นะถ้าไม่ชอบมองผ่านสูตร3ตัวบนตรง นะครับรอลุ้นกันนะสมาชิกนะ <coughs> อ่ะพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างในบินเดียวกันให้เหมือนทุกๆงวด นะสมาชิกนะใครที่รอชุดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างพรุ่งนี้ ครับก็เข้ามารับชมกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ